คาถากวักเงินกวักทอง หลวงพ่อแพ เขมังกโร นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทุสะนิมะ ธะนัง โภคา เอหิ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ ทุสะนิมะ ธะนัง โภคา เอหิ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ ทุสะนิมะ ธะนัง โภคา เอหิ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ